ครับวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงจริง ๆ แล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราทำ ซ้อมทำกระทงแล้วก็ลอยกระทงอยู่ที่ ที่นาของเรานะครับ แต่วันนี้เป็นวันลอยกระทงจริง ๆ นะครับ นี่มาลอยกระทงที่ สะพานมิตรภาพ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีการแสดงฉุยฉายนะครับตอนนี้เรายังอยู่ในระหว่างการทดสอบระบบของเพลงอยู่นะครับ
ไทยลาวแห่งที่สองนะครับผม ที่บริเวณลานพญานาคนะครับ โดยแม่กุ้งนะคะแล้วก็น้องผู้กันนะครับผมวันนี้จะมาลอยกระทงจริง
ซึ่งนะครับในการต่อไปนะครับจะเป็นพิธีการสำคัญนะครับ การรำถวายด้วยความศรัทธานะครับฉุยฉายเบญจกายนะครับ
ๆแล้ว แล้วก็พี่แก้มนะครับพี่แก้ม
เป็นนาฏศิลป์เปิดโลงที่มีความงดงามอลังการนะครับ
พร้อมลอยกระทงหรือยังคะ นี่มีคนมาลอยเริ่มมาลอยกระทงกันแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการแสดงนาฏศิลป์หรือโขนในทุกๆครั้งเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ
จะมีการรำเปิดโลงก่อนนะครับ
ลอยอยู่ที่ใต้สะพานเลยนะครับ
ก็จะมีการแสดงฉุยฉาย
ตรงนี้
ก็จะมีการแสดงฉุยฉายแบบหลายประเภทนะครับซึ่งวันนี้ในการรำถวายใน้วันนี้นะครับจะเป็นฉุยฉายเบญจกายนะครับได้รับความอนุเคราะห์ด้วยนะครับ
แม่น้ำโขงนะครับผม โอ เห็นไหมพญานาค นี่ครับพญานาคองค์พญานาคครับผม
แล้วก็ได้รับความเมตตานะครับจากทางด้านนะครับคุณวันนี้คุณสมบัติในวันนี้ที่ได้มารำถวายให้เราได้ดูชมนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับไปเดินลงไปเลย เดี๋ยวพ่อถือให้
อย่างไรอีกสักครู่เดียวนะครับ
โอเค
ตอนนี้ก็
นี่ค่อนข้างมืดนะครับ ตอนนี้ คุณแม่กับลูกๆกำลังลงมา แต่ว่ามืดมากเลยอ่ะ เปิดไฟแฟลชก็ไม่ได้ พัดลงมาเลยครับ มองไม่เห็นหน้าผู้กันเลยอ่ะ นี่ครับก็มีคนมาลอยกระทงกันเยอะอยู่นะครับ พอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาลอย อยู่ตรงโน้นเยอะกว่าครับ อ่าครับลงไปเลยครับ
กันเลยนะครับร่วมกันสนับสนุนนะครับกระทงของเรือนจอมเพชรนะครับกระทงมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่ได้
เสาต้นที่สองถ้ำพญานาค เอ้ยไม่ใช่ ทางขึ้นมา
ปล่อยไปแล้วหนึ่งกระทงครับผม เอาอีกเอาอีก
ปล่อยให้หนูหน่อยแม่
อ่า ให้พี่แก้มไปลอยเด้อครับ
พี่แก้มไปลอยเหมือนเดิมเห็นไหมไปเร็วเลย
เดินลงไปอีก เดินลงไปอีกสักสามก้าว
ทราย
ไปแล้วกระทงอันที่สองไปแล้วครับ พี่แก้มปล่อยไปแล้ว เอาดิ
ไอของ ของกันนะ
ลอยกระทงลอยกระทง
เอาเล็กเป็นอะไรเล็ก
เข้าไป มันก็เข้าไปออก
เดี๋ยวพี่แก้วค่อยเดินไปตรงนั้นแล้วก็ค่อยไปเอาออก
อ่ากระทงสุดท้ายแล้ว สาธุ
สวยนะ
ขอให้สิ่งไม่ดีต่างๆลอยไปกับสายน้ำให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อ ปล่อยไปแล้วครับผมลอยทุกข์ลอยโศกไปขอขมาแม่น้ำ ฮ่าฮ่า เข้าไปติดตรงโน้นหมดเลยอ่ะ
ไม่น่ารอด
เอาไปติดอยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
แก้วค่อยๆเอาออกได้ไหม
ผลักออกไป
มันลึกไหมอ่ะพ่อตรงนี้
ไม่ลึก มันไม่ลึกมันเป็นทรายอยู่นี่ไง อ่ะ
เอาไว้ไปแล้วก็พอแล้ว
ผลักออกไป
แก้วคอยไปทีละนิดทีละหน่อย
ผลักออกไปอีกเดินลงไปเลยมันไม่ได้ลึก เดินลงไปเลยมันไม่ได้ลึกขนาดนั้น เดินไปอีกเอาเอาไม้อย่างดูสิ เอาไม้อย่างดูมันไม่ได้ถึงแค่นี้เอง โอ้ย
ไม่ลึกไม่ลึก
นี่มันจะออกไปแล้วเร็วๆ
ไม่ลึกค่ะให้ออกไปด้วยกันลูกให้ออกไปด้วยกัน
ผลักออกไป ผลักออกไป โอเคพี่แก้มจะผลักออกไปแล้วไม่ลึก
ไม่ลึกไม่ลึกไปอีกนิดไปอีกนิดเอาไปให้หมด
เอาอีก
ถ้าเขาออกไปสุด
นี่ไงตัวนั้นน่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออผลักออกไปเลย ไปแล้วพี่แก้มจะผลักออกไปแล้วให้มันไหลไปไกลๆเลย
เห็นไหมอีกสองอันเอง
นี่ไงตัวนี้ไง
ตรงนี้
เออที่ติดไฟอยู่นั่น ที่ติดไฟอยู่นะ ของเราอ่ะที่ติดไฟอยู่นะ
เออ
เอ้าคว่ำ ผลักอีกผลักอีกผลักอีกจะออกแล้วผลักอีก
ผลักเขาหน่อยลูกผลักเขาอีกนิดนึง ไม่เป็นไร
นิดเดียวมันไม่ได้ลึก ผลักอีกนิดนึง
อีกนิดเดียวลูกออกไปแล้วเขาออกไปแล้ว
<laughs>
อีกนิดเดียวเขาออกไป
จะไปแล้วอย่าน้ำดับ ไปแล้ว
โอเค นั่นไงติดอยู่ ติดอยู่นึงเอาไปให้หน่อยลูก ไหนอีก ติดไหนอีกจะไปได้ยังไงก่อน
ของคนอื่น
ได้ไหมไปไหม ไม่ได้ เช็ด
ไปแล้ว เสร็จแล้วลอยกระทง ปะ เปื้อนรองเท้า
ได้ได้ขอถ่าย